เล่นอย่างม่วนเสยเลยเนาะนี่เนาะ โอ้ย เด็กเอ้ยเด็กน้อย มาสับหน่อไม้ เอาไปทำหน่อไม้ส้ม หน่อไม้หน่อใหญ่ๆ เฮ็ดหน่อไม้ส้มกินคือสิแซ่บ ตัดให้ขาด โอเคไหนโชว์หน่อยสิ โชว์ก่อน โอเค ไปทำหน่อไม้ส้มพวกเรา โชว์หน่อย โชว์หน่อย โอเค เล่นอย่างม่วนเสยเลยเนาะนี่เนาะ โอ้ย เด็กเอ้ยเด็กน้อย พาเข้าป่ามาสับหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม